ครับสวัสดีครับวันนี้ก็จะมาเล่าถึงภารกิจของนายกรัฐมนตรีกับการทัวร์นกขมิ้นวันที่ สอง ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับกับการติดตามแก้ไขปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากในพื้นที่เทศบาลตำบลปากแพรกนะครับโดยกรมโยธาธิการและผังเมืองมีโครงการพัฒนาพื้นที่ชุมชนตามผังเมืองรวม สาม ระยะเริ่มในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้แล้วก็ไปสิ้นสุดอยู่ที่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับกับการสร้างระบบระบายน้ำไปลงแม่น้ำแม่กลองนะครับจากนั้นก็มีการไปพูดคุยและรับฟังข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับโคนมที่กระจายตัวอยู่ใน ห้า อำเภอของจังหวัดกาญจนบุรีที่สร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนกว่า แปดร้อยสิบเก้า ล้านบาท โดยหลังจากนี้จะมีการยกระดับการเลี้ยงโคนมให้ดียิ่งขึ้นโดยให้จังหวัดกาญจนบุรีเป็นโมเดลในเรื่องการบริหารจัดการที่ได้มาตรฐานสากลและครบวงจรทั้งต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเลยนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีในเรื่องของการส่งเสริมการปลูกถั่วเพื่อปรับหน้าดินเพิ่มแร่ธาตุไนโตรเจนในดินให้มากขึ้นรวมถึงการปลูกข้าวโพดเพื่อใช้ซังข้าวโพดมาทำอาหารวัวเป็นการลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วก็สร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ๆกับนมแบบไม่มีแลคโตสเพื่อขยายตลาดนมเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นก่อนที่จะไปติดตามสถานการณ์ความมั่นคงชายแดนด่านศุลกากรแรงงานข้ามชาติการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็ประกาศล้างบางยาเสพติดใน เก้าสิบ วันที่จะมีการจัดการทั้งผู้ค้ารายใหญ่รายย่อยให้ราบคาบแล้วก็บำบัดลูกหลานที่ติดยานะครับย้ำว่าครึ่งเม็ดหรือว่าหนึ่งเม็ดถ้าเป็นผู้ขายจับทันทีนะครับ